สวัสดีครับก็กราบสวัสดีนะ วันนี้มาอยู่กับผมนะอันฟาในเกม Roblox นะ วันนี้เราอยู่ในเกม Ninja Tycoon ว้าวโอเคเดี๋ยวกดฟูไปก่อนนะ ไม่รู้จะทำไมแต่เออก็นั่นแหละ โอเคไปเล่นกันเลย โอเคว้าว
พี่ไม่สงสัย แต่พี่เป็นห่วง คนอย่างหมอนะ ไม่น่า
โอเค choose your ninja ผมอยากเป็น Fire Ninja นะ ไม่รู้มีหรือเปล่า อันนั้น Win Fire Ninja มันเสือกดีนะ โอเค no Fire Ninja wow epic I want to be fire no no win ผมอยากเป็นพิคัชชามากเลย บ้านรวยจัด Oh my god no no epic no epic no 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 epic no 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 epic no I know how to play tycoon oh my god oh my god I know how to play tycoon <clears throat> Jesus no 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 you are not killing me no no ไม่อย่าอย่าอย่าผมเป็นเด็กกระโปรงอยู่เลย no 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 good man you are no good people you know okay very good he left wow no no kill no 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 โอเค ไป Mega Dropper สุดยอด ปกติผมจะเอา tycoon นี่ก่อนนะ เออ oh my god กูอยากตาย กูอยากตาย Oh my god I hate you ไปโซนไปเลยกูไม่อยากเล่นแบบนี้แหละ เออนางโง่ Oh my god epic one thousand dollars ก็ดีหวยห้าสิบบาท สุดยอด I have ห้าสิบบาท wow very epic No I want to be catcher I want to be catcher I can't buy no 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 good I want catcher โอเคอันหนึ่งพันเจ็ดถ้าผมสร้างชั้นหนึ่งเสร็จผมจบเลยนะ เออ ใช่ จบเลย อืม Epic โอเคซื้อกันเลย The Ultimate Upgrader โอ้โหสามพันว่าแล้ว Wow, no, no epic. No epic, you know? Wow ไปสองอันเลย You are no epic. I want Pikachu. Wow. <coughs> Epic. Epic. ครับ อย่าให้ผมได้ห้าสิบบาทนะ เท่าไหร่อ่ะหกสิบหรอ ไม่ใช่สิ อันนี้คือ ผลไม้ มันเอาไว้ทำอะไร Wow Wow double jump. Wow epic double jump. Wow epic. Very epic. What the Wow look at my face. Very epic. This game is very epic. This game is very epic. ผมเปลี่ยนละ ผมว่าผมเอาชั้นสองเลยดีกว่า ไปเลย No no you are no epic. No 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 epic. No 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 โอเค ตอนนี้ผมก็ซื้ออาวุธไปที่เรียบร้อย Wow very epic. Wow wow animation. Wow
ไอ้โน่แล้วจอยอ่ะแล้วจอยอ่ะ
yo wow wow
เชื่อสุ อย่ามาฆ่าหนูนะ
no you no epic. No no epic. No โอเค ผมได้ซื้อกำแพงเรียบร้อยแล้วนะฮะ ป้องกันภัยนะ สุดยอด โอเค ดูซิ ขึ้นมาได้ไหม โอเค ขึ้นไม่ได้ มาสูงเกิน สุดยอด ถึงแม้จะมี double jump ก็ตาม <laughs> ตอนนี้เกิดการจราจรติดขัดนะฮะ dropper ได้ทำการผลิต ตัวแร่ไฟแล้วก็แร่หิมะมาเยอะเกินนะคะ ไม่รู้ทำไมนะ bye bye ไปแล้ว Wow very big dropper you know. Wow epic. โอเค ผมซื้อ dropper เสร็จเรียบร้อย Wow Wow very epic. ว้าวเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นโคตร epic เลย No คุณอย่าหมายเข้ามาในบ้านของผม ไม่ no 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 epic. No epic. Very good. Oh no epic.
ไอ้โน่มีคนจะฆ่าไอ้โน่อ่ะ
อือหือ
โน่เดี๋ยวจะซื้ออาวุธฆ่าเขาเลย
ตาย ตายไปแล้วเจ็ด โอเค ซื้อชั้นสองกันเลยว้าว
ดาบเอ็กซันโว ดาบสลู ลิสบิสอิสเบ
ว้าว
อิสเบ อิสเบออกไป ออกไป
ว้าว
ไอ้โดนดาบแล้วใหญ่ไหม
เดี๋ยวซื้อไฟกัน ไหน
ไอ้โด I am gonna
ว้าว โอเค สุดยอดไปเลย
ไอ้โน่ บวกทีละหนึ่งแตก
โอ้ว้าวมีคอนเวนเซอร์ให้ด้วย สุดยอด มีไอ้ไหลลื่นนั่นให้ด้วยสุดยอดไปเลย ว้าว ดูดิ โคตรเท่ ว้าว
ไอ้โด
epic มาก น้องผมขอเข้าไป
จะมาชมบ้าน
ถ้าผมสร้างอันนี้เสร็จปุ๊บ อ่า โอเค ผมเก็บตังค์ครบแล้ว ผมเหลือแค่นิดเดียว จะเสร็จแล้ว โอ้ my god ซื้อหลังคาเท่าไหร่เจ็ดพันห้าเองเหรอ ไม่ใช่สี่ห้าหมื่นเจ็ด อ่า เสร็จแล้ว ต้องซื้อไฟอีกนิดหน่อยนะ โอเค โอ้ my god
ไอ้โน่เรามาเล่นโยนโยนเหล็กอยู่ตรงข้างหลังบ้านโน่เนี่ย
ว้าวนี่สุดยอดไปเลยนี่ สุดยอด
ไอ้โน่พี่ดูจะฆ่าผม
แล้วก็ตอนนี้นะฮะ โดโจของผมก็เสร็จแล้ว โอ้โห ดูโคตรเท่เลย นะ
พอ
โอ้โห สุดยอด
พี่ขอเข้า
มา มา มาจบคลิปด้วยกัน มาจบคลิปด้วยกัน มาเร็วมาจบคลิป อย่าเพิ่งนะ ก็ขอขอบคุณในการรับชมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe บ๊ายบาย